สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะได้นำเรื่องราวของเต่าหับ ซึ่งอาศัยอยู่ที่สระน้ำบ้านของผมนี่เป็นเวลานับ10 ปีมาแล้ว คือก็เชื่อว่าเป็นตัวที่เคยปล่อยเอาไว้ แล้วตั้งชื่อว่าทองทา ก่อนหน้านี้ก็พบว่าขึ้นมาเดินอยู่ชายน้ำบ่อยๆ และในตอนหลังที่พบเต่านาตัวน้อยที่ชื่อว่าบุญหลาย ก็พาบุญหลายเขาลงไปปล่อยไว้ใกล้ๆกันนะครับ ซึ่งผมก็ได้บันทึกวิดีโอสั้นเรื่องการปล่อยบุญหลายไว้ให้ท่านได้ดูไปแล้ว หลังจากนั้นก็ยังพบว่าเจ้าทองทานี่ขึ้นมาเดินอยู่ชายน้ำบ่อยๆอยู่เหมือนกัน ก็เลยถือโอกาสนี้พาเขามาสำรวจดูใกล้ๆ แล้วก็บันทึกภาพพฤติกรรมต่างๆเอาไว้ ลักษณะของเขาก็จะเป็นกระดองนูนสูงนะครับ อยู่ได้ทั้งในน้ำแล้วก็บนบก กระดองด้านล่างเขาก็จะมีเป็น2พับนะครับ สามารถปิดได้สนิทเพื่อป้องกันอันตรายต่างๆ ลักษณะการพับกระดองด้านล่างนี้เองจึงได้เรียกว่าหับ ถ้าเขาจะยื่นหัวและขาออกมา เขาก็จะเปิดกระดองด้านล่างที่พับปิดไว้ แล้วก็ยื่นหัวยื่นขาออกมาเดินได้ครับ อันนี้ผมก็ถ่ายภาพให้ดูกันชัดๆเลย หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วผมก็ลองเอาไปวางแล้วก็ถ่ายภาพไกลๆนะครับ แอบดูไว้ว่าเขาจะมีพฤติกรรมอย่างไร พอปล่อยไว้เงียบๆสักหน่อยเขาพอจะมองเห็นว่าปลอดภัยดี เขาก็จะยื่นหัวและยื่นขาออกมา แล้วก็เดินนะครับ สังเกตเห็นได้ว่าเขาอวบอ้วนแข็งแรงสมบูรณ์ดี เรียกว่ากินอยู่อุดมสมบูรณ์ ในช่วงต่อจากนี้ผมก็จะให้ท่านผู้ชมได้ชมภาพของเขาไปสักระยะหนึ่งนะครับ ดูเพลินๆไปก่อน ในช่วงที่ศึกษาดูพฤติกรรมเขานี่ก็ให้มาอยู่ในอ่างน้ำใบใหญ่ มีอาหารเป็นพืชน้ำแล้วก็กุ้งฝอยให้เขากินนะครับ เขาก็จะมีคลานขึ้นมาผึ่งอยู่ข้างบนที่แห้งบ้าง บางทีก็ลงไปว่ายน้ำไปดำน้ำอยู่ก็มี สังเกตดูว่าตอนกลางคืนนี่มักจะดำน้ำอยู่ครับ อันนี้ก็เป็นกุ้งฝอยเป็นนะครับ ปล่อยไว้ในอ่างให้เขาเลือกเอา เขาก็กินได้ครับกุ้งฝอย ส่วนมากจะเห็นคาบตัวที่นอนตายอยู่ที่พื้นมากกว่า ส่วนพวกพืชน้ำเขาก็กินบ้างครับ ตอนนี้ก็ลงดำน้ำไปกินกุ้งฝอยที่อยู่ก้นอ่าง ถ้าเขาดำน้ำอยู่ก็จะมีโผล่หัวขึ้นมาหายใจเป็นระยะระยะ ลองฝานแตงกวามาวางก็ไม่ค่อยกินนะครับ อันนี้ภาพหน้าตรงหล่อมากเลย ในตอนเช้าๆผมก็จะให้เขาไปเดินรับแสงแดดบ้าง แล้วก็ปล่อยให้เขาเดินเล่นตามใจชอบสักพักหนึ่ง พอแดดเริ่มแรง ผมก็จะพาเขากลับไปที่อ่างน้ำเหมือนเดิมครับ บุญนำก็จะมาสำรวจอีกแล้ว บุญหนุนก็มานอนเฝ้าให้ครับ ผมลองเปลี่ยนที่อยู่ให้เข้ามาอยู่บนพื้นบ้าง แต่มีอ่างน้ำให้ ก็อยู่ตรงนี้ประมาณ 2-3 วันนะครับ แล้วผมก็นำไปปล่อยที่เดิม แล้ว 2 สัปดาห์ต่อมาก็ตกใจมาก เมื่อพบว่าทองทานอนตายอยู่ใกล้กอกล้วย เหลือแต่กระดองบนล่างครบเลย แต่ไม่มีเนื้อหนังแล้ว ผิวกระดองด้านนอกก็หลุดล่อนไปบางส่วน ทั้งด้านบนและด้านล่าง ผมก็พยายามทากาวเก็บรักษาเอาไว้ ดูแล้วเขาก็น่าจะหมดอายุขัยของเขาไปเองนะครับ อันนี้เป็นด้านในของกระดองนะครับ ทั้งบนและล่าง เมื่อนำกระดองผึ่งแดดแห้งดีแล้ว ก็พ่นแลกเกอร์เพื่อรักษาไว้อีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกถึง ขอให้เจ้าทองทาไปสู่สุคติ และผมก็ขอจบเรื่องราวของเต่าหับไว้แต่เพียงเท่านี้ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้างตามสมควร แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ